พวกกับผมเป็นแค่ไพ่ขอรับ
ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องแมนสรวง เรื่องราวที่ย้อนไปในอดีตเมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งแมนสรวงนั้นเป็นชื่อสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียง เป็นที่ลับในการสังสรรค์พบปะ เจรจาธุรกิจของผู้มีอำนาจ นักธุรกิจ พ่อค้าเชื้อสายจีน และชาวต่างชาติหลากหลายประเทศ ที่นัดหมายมาต่อรองตกลงผลประโยชน์ต่างๆกันท่ามกลางความบันเทิงหลากหลายที่ย้อมใจ ให้ทุกอย่างเป็นไปได้โดยง่าย เรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงอำนาจ แอบลอบทำร้าย ใส่ร้ายป้ายสี ทรยศหักหลัง การสืบหาความลับ พิสูจน์ความจริง อาจจะพบมิตรแท้ จนไปถึงศัตรูที่ไม่คาดคิด ตลอดการพลิกผันระหว่างการอยู่รอดและความตาย และการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลเรื่องราวของเข็มและก็ว่าน สองหนุ่มจากเมืองแปดริ้ว รับภารกิจเข้าไปสืบสาวเงื่อนงำในแมนสรวง สถานเริงรมย์อันโออาและลึกลับที่สุดในพระนคร หลังม่านของสุขสถานที่ผู้คนนานาชาตินั้นมาชุมนุมกัน มีการวางแผนและตกลงทางการเมือง ในปลายสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทั้งเข็มและว่านได้เข้าร่วมคณะละครพบกับฉัตร มือตะโพนของวง ความสัมพันธ์ของทั้งสามพัฒนาไปพร้อมกับความลับมืดดำของแมนสรวงถึงปมในใจของทั้งสามคน ค่อยๆเผยออกมา สำหรับตัวละครสำคัญในนะฮะประกอบด้วย ฉัตรที่แสดงโดยไมค์ภาคภูมิ มือตะโพนที่เข้ามาอยู่ในแมนสรวงในฐานะไพร่ มีความเฉลียวฉลาดแต่ลึกลับ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่ฉัตรต้องเข้ามาพัวพันกับภารกิจของเข็ม ซึ่งนำไปสู่อันตรายที่อาจจะถึงชีวิต เข็ม รับบทโดยอาโปณัฐวิน ไพร่ลูกกำพร้า แถวหัวเมืองที่อยากเลื่อนชนชั้น มีความฝันอยากเป็นตัวพระรำละครในที่เข็มมองว่าเป็นศิลปะของคนชั้นสูง เมื่อจับพลัดจับผลูได้โอกาสก็ต้องรักษาโอกาสนี้ไว้ให้มากที่สุด เพื่อจะได้หลุดพ้นจากชีวิตที่ว่างเปล่าไร้ค่าของความเป็นไพร่เร่ร่อนเสียที แต่แล้วเมื่อโอกาสที่ได้มากลับกลายเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่หลวง ที่มีเดิมพันชีวิต เข็มจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เขาและก็ว่านนั้นรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ให้ได้ ต่อมาว่านแสดงโดยอัศวพัฒน์ผลไพบูลย์ ไพร่ลูกกำพร้าแถวหัวเมืองเช่นเดียวกันกับเข็ม ซื่อตรงจิตใจดี เป็นเพื่อนใกล้ตัวเข็ม ว่านมีเข็มเป็นเสมือนครอบครัวคนเดียวของเขา และมีเพียงเข็มเท่านั้นที่เขาไว้ใจ ว่านรักในทุกอย่างที่เข็มทำ รวมถึงการรำ แม้ฝีมือเขาจะห่างชั้นกับเข็ม อย่างเทียบไม่ได้ก็ตาม ต่อมาเป็นบทแม่ทับทิมแสดงโดย นนทกรเฉลิมใน พวกควบคุมดูแลนางโลม และนายโลมประจำแมนสรวง หลายปีก่อน เธอเคยถูกหอนางโลมเก่าของเธอ ขายออกไปเป็นภรรยาของขุนนางสูงอายุ เมื่อสามีตาย เธอได้มรดกทรัพย์สินมาไม่น้อย แต่ก็เลือกมาอยู่ที่แมนสรวง ที่ที่เธอรู้สึกปลอดภัยและไม่ถูกดูแคลน อีกหนึ่งตัวละครอย่างแม่พิกุลแสดงโดย ออนอนงปัญญาวงศ์ แม่ครูผู้ฝึกละครในผู้ชาย ประจำแมนสรวง เป็นอดีตนางรำในราชสำนักในรัชกาลก่อน มีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานนาฏยศาสตร์ชั้นสูง และเป็นคนที่เจ้าสัวเกรงใจ ให้การยกย่อง ต่อมาพระยาบดิศรแสดงโดยประดิษฐ์ศาสตร์ทองขุนนางผู้ใหญ่ในกรมวัง มาจากตระกูลเก่าที่มีบารมี มีอำนาจและมีเส้นสายอนุรักษ์นิยม และยึดถือในสิ่งที่ตนเองเชื่อว่าถูกต้องอย่างแน่นแฟ้น พระยาวิเชียรเดชแสดงโดยคานธีวสุวิชกิจ ขุนนางรุ่นใหม่แห่งกรมท่า ฉลาดแยบยลมีไหวพริบ และลูกล่อลูกชน จนสามารถสร้างบารมีขึ้นมาได้ด้วยความสามารถของตนเอง เจ้าสัวเฉิงนำแสดงโดยชาติชายเกษณัฐจีนพ้นทะเลเจ้าของแมนสวง มีวิสัยทัศน์มองการไกล และพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เป็นคนเด็ดขาด แต่มีจิตใจเมตตารักพวกพ้อง ขุนสุทินบริรักษ์นำแสดงโดย สอนชัย ฉัตรวิริยะชัย ข้าราชการลูกจีนที่อยากรับราชการมากกว่าการทำการค้า เขาพยายามพิสูจน์ตนเองให้ครอบครัวทั้งฝั่งตนเองและก็ฝั่งภรรยายอมรับเตียง แสดงโดยสายฟ้าตันธนา มือขวาของเจ้าสัวเฉิง ลูกชายคนเดียวของพี่ชายร่วมสาบานของเจ้าสัว ที่เคยทำกิจการการค้าเหล้าด้วยกัน เมื่อพ่อของเตียงตาย เจ้าสัวรับมาดูแลเตียงเหมือนลูกบุญธรรม ไว้ใจให้ช่วยดูแลงานทุกอย่าง และสุดท้ายหง แสดงโดยธนายุทธ ถากุลอัธยา ลูกชายคนเดียวของเจ้าสัวเฉิง ผู้เป็นเจ้าของแมนสวง จึงจำเป็นต้องสืบทอดกิจการและอำนาจของพ่อ แม้ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวของแมนสวงขึ้น จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในโรงภาพยนตร์ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ